ให้น้องๆนะครับใช้อุปกรณ์ที่พี่ต๊อบได้เตรียมไว้ให้นะครับนำมาสร้างเครื่องตรวจวัดเสียงหัวใจนะครับให้มีความถี่ เท่ากับการใช้เครื่องมือแพทย์ตัวนี้ที่เรียกว่า stethoscope นั่นเองนี่
โดยที่เวลาน้องๆจะนับนะครับก็ให้นับจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจเนี่ยใน 1 นาทีแล้วพี่ก็จะนับด้วยเป็นมาตรฐานใครน้องๆเนี่ยต่างจากพี่ไม่เกิน5นะครับ
ครับ อ๋อ
เพิ่มความรู้ให้น้องนิดนึงนะครับหัวใจเต้นเนี่ยมันเต้นครั้งหนึ่งมันจะเต้นตึกๆนะครับตึกๆนี่นับเป็น1นะ
ครับ
โอเคไหมตึกๆตึกๆตึกๆก็นับเป็น1 2 3โอเคไหมครับ ทำหน้าหายงงแล้วแบบนี้ขอถามว่าน้องๆพร้อมที่จะเข้าสู่การทดลองหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ คิดได้
ใส่ยาง
กูว่าใส่ยางนี่ใส่ยางเยอะไป
แก้วน้ำแก้วน้ำ แก้วน้ำ อุ้ยใส่ยางเอาไปตัดไงเอาไปตัด
ไม่เอาใหญ่ไป
ไม่อันแค่นี้แหละหรือว่าใช้อะไร
ไม่ต้อง ใช้ไหมพรม
ใช้ดิใช้ดิ
ใช้ไหมพรมเทปใส
เอากรรไกรไปด้วย
กันไกร
เทปใสเทปใสอยู่นี่เทปใสหลอดด้วยหลอดเอาหลอดไปทำอะไรอ่ะ
หลอดเทปใสอยู่นู่น เอาหลอดไปเพื่อ
เอาหลอดไปเพื่ออะไร
ตอนที่มันแยกน่าเดี๋ยวมันเผื่อมันได้ยินใส่นี่เลยนะ
เอาแก้วแบบไหนไม่มันจะใช้แก้วแบบไหนมันจะได้ยินมากกว่ากัน
มันต้องได้ยินสองข้างเลยนะเดี๋ยวมันก็ต้องมีข้างหนึ่ง
ไม่ได้ยิน
ก็ต้องไอ้นี่อ่ะอีกข้างหนึ่ง
มันต้องมีสายเชื่อมสองอันนี้ไม่เข้าใจ
เอามาก่อนดิ รู้แล้ว ยังไม่ได้โถ
เอ้า
กูบอกว่า
ดูฟังในแก้มันพูดอะไรไม่รู้
ต๊อบครับตอนนี้น้องๆเขาพยายามจะสร้างเครื่องมือเลียนแบบเจ้า stethoscope อันนี้ครับ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้น้องๆเขาใช้กรวยที่เป็นแก้วนะฮะต่อกับสายยาง
ครับ ครับ
ที่เป็นท่อแล้วก็ นี่นำ
ได้ยินแล้วขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอาชัวร์
มาฟังนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าน้องๆเขาจะได้ยินชัดเจนกันหรือเปล่า
ใช่
เราต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับพี่ต๊อบว่าตอนนี้เราเข้ามาดูกันใกล้ๆดีกว่าฮะ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงครับมา
ไม่รู้นะหลายๆหูอย่าทำเสื้อย่นทำเสื้อตึงๆ
ที่มุมที่อยู่ตรงไหนไม่อยากให้มันครอบจุกนะ มันทำเจ็บนะหนูปวดมาก
เอ้าจะหัวเราะทำไม
ถ้าเกิดไม่ได้ก็ลองใช้อันนี้ดู
หัวใจเองเต้นแรงมากเมย์ ได้เลย
ได้ยิน แบบนี้ขอดูฟังก่อนขอฟังก่อน
มันตื่นเต้น
ขอฟังดิ ขอลองฟัง
มันตื่นเต้นนะ
หัวใจเต้นแรงจ้ะ
ได้ยินนะ
มั่นใจไหมชัดเจนเปล่า
ชัดเจน
แน่ใจนะครับ
แน่
พี่ต๊อบนั่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
วิธีการวัดผลนะครับก็คือเราจะฟังในแบบสุดหล่อของเรานะครับก็คือพี่ต๊อบนะครับโดยที่พี่ต๊อบจะนั่งตรงกลางแล้วน้องๆก็เอาเครื่องมือของน้องเนี่ยครอบในจุด หนึ่งของหัวใจพี่ก็จะครอบอีกจุดหนึ่งที่สามารถฟังได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ครับ
พี่กับน้องจะหันหลังชนกัน และขีดบนกระดาน ว่าหัวใจเต้นกี่ครั้ง
สมมติมันตุบตุบขีดหนึ่งตุบตุบขีดสองตุบตุบขีดสามอย่างนี้ใช่ไหมพี่ปอง
ใช่ครับจนกระทั่งครบ1 นาที
แต่บวกลบไม่เกิน 5
นะ ไม่เกิน 5นะครับ
หมดเวลาครับ
เหนื่อยมาก
เรามานับกันดีกว่าครับว่า อัตราการเต้นของหัวใจพี่ต๊อบเนี่ยจะอยู่ที่กี่ครั้งต่อนาทีนะครับ
ครับ
เชิญครับน้องแจ๋วครับ
1 2 7 1 7 2
7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9
7 7 8 7 9
79 ครั้งต่อนาทีนะครับ
79 ครั้งต่อนาทีนะครับอันนี้เป็นฝั่งที่น้องๆใช้ stethoscope ในการฟังนะฮะคราวนี้เนี่ยอุปกรณ์ของน้องๆที่พี่ปิงปองเนี่ยช่วยนำมาฟังเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะวัดได้กี่ทีนะฮะ
ครับเจ็บหูมากเลยครับ
เจ็บหูมากเลยใช่ไหมฮะเรามานับไปพร้อมๆกันนะฮะเขาขีดเป็น6 1 2 3 4 5 6มาเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะฮะ
ต้องท่องแม่6ไปพร้อมๆกันนะครับ
แม่6ไปพร้อมๆกันนะฮะน้องพลอยก็นับ6นะครับนับ6
6 1 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 5 4 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
72บวกอีก6เป็น72บวกอีก6เป็น78บวกอีก1เป็น
79เท่ากัน
เฮ้ยเท่ากันเฉยเลยอะเพราะฉะนั้นในวันนี้น้องๆจากโรงเรียนวัดสะพานสามารถพิชิตโจทย์จากรายการคิดวิทย์ได้สำเร็จครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอชมเชยว่าน้องๆก็มีความพยายามนะแล้วก็ ใช้กระบวนการซึ่งหลายๆ ครั้งนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้กันคือการลองผิดลองถูกแล้วสุดท้ายเนี่ยก็สามารถ ทำจนกระทั่งไปถึง จุดหมายโดยที่รู้สึกเวลายังไม่หมดเลยใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าเก่งเลยนะครับผมในระดับหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะ เพิ่มเติมให้น้องๆไปสำหรับใช้ในการทำการทดลองครั้งต่อไปหรือว่าใช้ในการเรียน และกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับก็คือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับมามองนิดนึงว่าหลักการ ที่เราถ้าเราจะสร้างอุปกรณ์อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยมันมีหลักการของมันอยู่ แล้วหลักการตรงนั้นเนี่ยคืออะไรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเริ่มทำงานอะไรสักอย่างอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะครับตั้งสติก่อน และคิดซิว่าหลักการที่เกี่ยวข้องคืออะไรบ้างในทางวิทยาศาสตร์นะครับ วางแผนแล้วก็ออกแบบอุปกรณ์นะให้สอดรับกับหลักการที่มีอยู่นะตรงนี้ไปปรับใช้ได้ในการเรียนในการทำการทดลองต่อไปนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามายืนตรงนี้ได้ช่วยเพื่อนออกมาได้เก่งมากนะครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ครับ
ข้อดีที่เราทำเนี่ยก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราใช้ลักษณะของกรวยหรือที่ครอบใช่ไหมคะ กรวยเนี่ยมันจะสามารถที่จะคุมแล้วก็แนบที่หน้าอกได้สนิท อันที่สองที่เป็นข้อดีของน้องๆก็คือเรื่องของการใช้ ตัวสายยางที่มีความยาวที่ไม่ยาวมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สายยางที่ยาวมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีระยะทางที่อาจจะทำให้ฟังเสียง ไม่ชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สามในช่วงที่การฟังเนี่ยเราก็จะต้องดูดีๆด้วยว่าตำแหน่งที่เราวางเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของการเต้นหัวใจ จริงๆหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเราวางตำแหน่งที่ผิดเนี่ยเราก็อาจจะฟังไม่ชัดเจนด้วยค่ะ ก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้ค่ะ